นี่ครับผลงานครับว่าเบิ่งครับไปเก็บเห็ดมาเมื่อคืนนี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ของจริงนะอีหลีครับมื้อนี้ ไปได้ สามสี่ มื้อแล้วนี่ครับของจริงนะครับ นี่ครับ มันมีแต่เห็ดดอกน้อยๆนี่เห็นบ่ครับนี่หลายคักนี่ นี่เต็มเลยมีแต่เห็ดดอกน้อยๆมีแต่เห็ดไข่ครับผลงานมันปวด เห็ดไข่เห็ดนี่ ที่เอาดินมานี่พอยังสิตัดแล้วสิไปเอาไปเป็นเชื้อครับเด็กก็เห็ดปวกเลือด ครับเดี๋ยวมัน สองสาม ดอก ก็เบิ่งเด้อ อย่างเงี้ยเอาเบิ่งตรงแง่ตรงมุมนะครับว่าว่ามันเห็ดดินเห็ดขี้ไข่เด้อนี่ก็เห็ดคอ เห็ดคอแดงเห็ดไข่เบิ่งเด้อพี่น้องว่าผู้ใดว่าคุณว่าเด้เมื่อคืนไปพอกันอยู่ในโคกกับเป็นทีประจักษ์แล้วว่าของจริงครับเนี่ย เก็บแท้เอาซูมมาเห็นเห็นอีกจักรอบนี่เนี่ยซูมมึงของกลางนี่มองเห็ดงามๆนี่เห็ดนี่เที่ยนี่เห็ดไข่เห็ด นาแลเห็ดทาน มื้อนี้จักว่าสิเฮ็ดหยังกินดีแล้วครับพี่น้องว่าสิลาบกินสิได้บ่เนาะมันเบิดแนวสิเฮ็ดกินแล้วกินจนว่าสิกลายเป็น ไอ้ เชื้อราแล้วล่ะครับเอา ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ สิพามาเห็ดปกตาบครับ ดอกซ้ำกระดงนี่ล่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็ดนี่คือเห็ดปกตาบครับ หักเอาแขนๆว้าวมีดนี่ละ
เอาเอาเสียง นี่
บ่ต้องหักมันนำ นี่
เอาเสียง เลิกเลิกดิหง
โอ้หักขาดพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวขุดเอาหมดละ
เอาเสียมก้นอยู่
โอ้มีดคดก็ได้นี่ เนี่ย โอ้ยหามันอะไรปวกกินหมดแล้ว
อืม
นี่ก็เอาดอกพี่น้องหาหมูมัน หาหมูมัน
เอามาใส่มาใส่
อืมผลงานของใครของมันนะ เอาให้อันนี้ให้กูเพชรนะครับเด้อ หาไม่ดอก นี่ หักออกแขนแขนเปรี้ยวอีกมองหนึ่งไป นี่ก็เตรียมครูได้ครับเด้อ เตรียมแล้ว ไม่ไรครับเห็ดกอ กอ เห็ดกอ เห็ดตะไคร้ เฮ้ยขายสิเพียงห้องมันหลายแต่เห็ดตะไคร้ กินหมดเลยดิ เนี่ยเห็ดตะไคร้เต็มเลย พาด แอนหมดตุลุด เห็ดทานนี่แซ่บคักนี่หวาน
ข้างบนออกก่อนมันสิมันเอาข้างบนออกมาก่อน
หวานอะไรก็ได้ โอ้เห็ดอันนี้มันแห้งนี่ ทานตัวนี้ ของดีตัวนี้ เห็ดตะไคร้
ก่อน
ตะไคร้ ขามัน เต็มรูปเห็ดตะไคร้เต็มโอ้
คอกัน
กอ เห็ด กอเห็ดกอ เห็ดตะไคร้ โอ้อันนี้เห็ดขาเห็ดตะไคร้ไงครับพี่น้อง นี่ดอกมัน ตุ้มกัน นี่ก็ตะไคร้ เห็ด โอ้เห็ดด่างงัวครับอันนี้บ่เป็นดีเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขาออก เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้สองดอก ตะไคร้ครับ เห็ดขาว โอ้บ่น่าไปเบิ่งดอกคุณเดี๋ยวเด้อ ตะไคร้ อ่ะพี่น้อง การการนับเห็ดลาเห็ดเห็ดตะไคร้ก็เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวตอนแกงสิจังค่อยสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึงเนาะเอาไป ลอง อ่าด้วยตาอีกส่วนหนึ่งนะครับเด้อเบิ่งต้องเบิ่งนี่เด้อ ถ่ายเต็มๆ อ๋อ นี่ เต็ม ตะไคร้เต็มแล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมานสุดๆแล้วมื้อนี้ สุดยอดแล้วครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากก็มากินเด้อบ่ขายดอกมื้อนี้กินนำกันกันมาฮอดมาล้างซอยกันเดี๋ยวผมสิแกงสู่กินใส่ยอดใบมะขามอ่อน แล้วก็ใส่ผักอีตู่ครับพี่น้องครับแกงเห็ด ผมสิบ่เป็นเชื้อราซะทีครับมากินแต่แกงเห็ดเห็ดกอ จูๆเท่านั้นเลยครับ ร้อนๆครับอ่ะ กินพี่น้องเบิ่งจักคำซั่นล่ะ ไก่ไทยยับว่ามาสู้ให้เบิ่ง ฮ้อน โอ้ฮ้อน ครับคุณอ่ะแกไปมือมันฮ้อนคุณ